โย่สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับโรบลาทีวีนะครับ วันนี้เรามา cast เกม Ravanfield Battle ห้า นะครับ โอเค ผมจะนี่เข้าไปในเกมเลย
แล้ววันนี้เราก็มีแขกพิเศษที่ประสงค์จะมาแสดงความยินดีกับคุณกนิกา
โอเค เข้าแล้ว
แขกท่านนี้รู้จักคุณกนิกามานาน เธอจะมาบอกเล่าเรื่องราวความพิเศษของคุณกนิกาให้ทุกคนได้รู้จักคุณผู้หญิงได้อย่างลึกซึ้ง
โอเค เอา สาย snipe คนอย่างผมมันต้องเล่น snipe sniper ครับ คนอย่างผมต้องเล่น sniper
แขกของศิลปิน
เราไม่เล่นอย่างอื่น เราต้องเล่น sniper
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เราไม่ใช่สายบู๊แต่เราเป็นสายซุ่ม สายซุ่มต้องขับอะไรฮะฮอใช่ไหม สายซุ่มต้องขับฮอครับ ขับไปที่สูงเลย แต่ถาม เฮ้ยสายซุ่มต้องขับฮอทำไมวะ ก็ขึ้นไปที่สูง ก็ต้องใช้ฮอครับ โอเค ดิ่งลง ดิ่ง ดิ่งเลย ดิ่ง ดิ่ง ผมไม่ห่วงฮอ ฟิบเฮ้ย ห่วงตัวเองก่อน ไม่น่าเลย แม่โดนเข้าไปเต็มๆ ถ้าผมไม่ทำนี่ ผมว่าผมคงไม่ตายมั้ง เดี๋ยว มาเกิดไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เกิดที่ดีๆว่ะ จีจี คนละจี ขอบคุณมากสวรรค์ที่ให้ผมมาเกิดที่นี่ ผมหนีก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา ขึ้นเขาขึ้นเขาด่วน โอ้ย โดนยิง อ่ะ โอ้ย โดนยิงว่ะ เฮ้ย ตายเลยเหรอ โอ้ อะไรวะ โดนยิงแค่นี้ก็ตาย อ่อนว่ะ ทำไงต่อดี โอเค ฉันไม่ติดรถกลับไปกับนายหรอกเพื่อน มันช้า ถ้าฉันไปกับนายเนี่ย บอทมันขับรถช้านะครับ ขาช้าตรงไหนครับ ขับโคตรเร็ว แล้วก็ขับชับอีก โอ้ ขับเก่งนะ ดูถูกไปได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หาใครฆ่า <laughs> ไหนไหน โอ้ อุ้ยแหลกแหลก อืม โดน อ่ะ ใช้สโลก็ได้ สโลอาจจะทำให้เกิดเรื่องดี อ่ะเจอแล้วเจอแล้วซุ่มเหรอ ซุ่มอะไร ซุ่มอะไร ตายไหมน่ะ ผมว่าเกือบตาย ปาระเบิดแสง อัดหน้า เฮ้ย เยี่ยมไปเลย ไหนไหน อุ้ย โดนยิง โดนยิง ผมว่าผมเปลี่ยนปืนดีกว่า เอาเป็น ลูกซองดีกว่าลูกซองน่าจะดีเอ้าตายพอดีเลยว่ะ อ่าฐานนี้ เอ้าฐานนี้โดนยึดเอาซวย ทีนี้ทำไงดีวะ อืมเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ อยู่ดีๆฐานก็โดนยึด ยึดอย่างรวดเร็วโอ้รถถังก็มา โอเคโอเค แกเล่นกับฉันมากเกินไปแล้วเอาดิโอ้ยโอ้ยเอ้ยทำไมโดนยิงหลังวะใครยิงใครยิง เอามันมาอีกคันทำไงดี ยิงสิรออะไร นี่ และนี่ก็คือ อาร์ พี จี ติดตามมันจะติดตามคุณไปทุกที่ นั่นแหละโดนเต็มๆตายไหมวะ น่าจะตาย โอเคผมว่าผมควรขับรถ ถ้าเราแพ้เมื่อไหร่ เรื่องแย่ๆก็จะบังเกิด ถอยหลัง ไปเลยโอ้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 ยเอารถกับเดียวจะพังแล้ว โอ้ย โอ้ ตายอย่าง slow motion มันก็ตายสมควรเว้ยฆ่าเรานะ เฮ้ย เพื่อนขับรถเหยียบศพเราอะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยโอเคไปเลยไปเลย ไม่ต้องไม่ไม่ต้องสนแรกพวกนี้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเร็วเร็วเร็ววิ่งเลยวิ่งเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนแป๊บอยู่ไหนวะ ขอบคุณที่นายชนมัน แล้วมันก็ตาย เยี่ยมเลยเพื่อน เจ๋งว่ะ ยึดฐานไหนก่อนฐานนี้ใช่ไหมเอาเลยเอาเลยฐานนี้ จะบอกว่าฐานนี้ยิ่งมีคนน้อยหน่อยโดน อาร์ พี จี ทีเดียวหลับทั้งคัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยฐานนี้ยึดได้แล้วผมเอาฐานนี้ โอเคมีรถถังไหม มี เอาอะไรดีรถถังกับฮอ ไม่ได้ขับรถถังมานานแล้วไป เฮ้ยอียัง มาพังทลาย อะไรวะคนละเพลง เกมนี้มันต้องฟังเพลงล็อกๆครับไม่ใช่เพลงเศร้าๆอย่างนา อย่างพญานาค ตุ้มเอาดิเอาดิ เล่นเหรอเล่นเหรอ อุ้ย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 เอาติดอะไรวะ อุ้ยทำไมมันแหลกจังวะ เฮ้ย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  ติดอะไรวะช่างมันลงแม่ง ตาย แกจะต้อง นี่ เต็มเต็มเต็มจอเฮ้ย เฮ้ยขอบคุณเพื่อน ถ้าเมื่อกี้นายไม่ช่วยเรานี่นาย เอ้ยไม่ใช่ถ้าเมื่อกี้นายไม่ช่วยเรานี่เราคงจะเละเป็นขี้ไปละ เดี๋ยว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 ฉันจะช่วยนายบ้างเลยกัน อุ้ยไม่ต้องทำคนเดียวก็ได้ให้ฉันทำบ้างเพื่อนเฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนระวังนี่ ไอตัวนี้ก็เอา เฮ้ยไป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 ให้เป็นฝูงเลย ทับเราจังหวะนี้เกิดเรื่องแย่ๆขึ้นแล้ว ทำอะไรต่อดีวะ อย่างน้อยบทฝั่งเราก็ฉลาดกว่าฝั่งมันแล้วกันล่ะ เยี่ยมกลายเป็นฐานเราแล้วเพราะฉะนั้นแกก็ตายไปเถิดแกไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้ว ตกเขาซะตู้ บายอุ้ยอุ้ยโดนยิง ไอ้ เฮือ เอื้อโอ้โหโอ้โห หนักนะเนี่ยโดนขนาดเนี้ย
งานแม่ฉันในงานแต่งงาน
ไม่ตายก็บ้าแล้ว
คุณคิดว่าเขาจะทำให้คุณ
ก็จะพูดไงมันมันตายหรือเปล่า
ไม่ใช่
ผิดฐานเราต้องเกิดฐานนี้ โอเคโอเค ทำไงต่อดีวะเพื่อนเพื่อนเพื่อนฮอฮอเออฮอฮอ ถ้าเราเจอเพื่อนเร็วๆแบบนี้ที่แย่งฮอเรานะครับไม่ต้องปล่อยมันไปครับฆ่ามันเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นดิขึ้นขึ้นโอ้ไม่ทันว่ะ ตายแล้วสม แย่งฮอเรา ไป ช่างมันมันตายก็ตายไป เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
แล้วคุณจะชนะสิ่งที่พ่อแม่ไม่ยอมรับเข้าปาก
อุ้ย เจ็บ รถอะไม่ใช่เรา
ก็อย่าคิดว่าฉันจะยอม
เกมนี้ผมก็ขับรถไม่ค่อยเก่งนะครับ
ความสงบ
ว้าว
แต่ก็รัก ความยุติธรรมมาก
หลุด
ถ้าเกิดใครดีฉันก็จะ
อะไรวะเนี่ย
แต่ว่านาย
ผมแค่ออกเกมเฉยๆไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร <laughs> ไปเล่นกันต่อ
เดี๋ยวค่ะ
อืมทำไงต่อดีวะ
เรื่องช่วยฉันด้วยหรือเปล่า
แถวนี้ไม่มีไอ้พวกแดงเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดือน
เยี่ยมเรายึดได้ทุกฐานแล้วทีนี้แหละคนที่จะชนะไม่ใช่แดงแต่เป็นน้ำเงินเว้ย ทำยังไงต่อดีวะไอ้พวกแดงมันก็
ใช่
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่มันยิงเราไอ้นี่มันยิงเราโอ้ยอุ้ยจะขับรถชนสักหน่อย เอ้ามันแย่งรถเราครับ เราจะต้องฆ่ามันด้วยเนื้อมือของเรา โอ้โดนเป่ากระเด็นเลย รอดก็บ้าแล้วเอ้า
สี่ประตู
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมตายเหรอ
ที่มองไม่ออก ฝีมือของคนขนาดนี้
โอเคโอเค
เหตุการณ์วันนี้คงจะไม่ทำให้ตาชาญมองฉันเป็นชายสัน
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็เอิ่ม ถ้าอยากให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมขอบคุณ